ตายเลยไปทำบุญทำไมทำบุญให้คนเป็นไม่ดีกว่าหรอตายแล้วมันทำบุญได้อะ เหมือนโยมนี่แหละมาถามกูเรื่อยเลยว่าเนี่ยวันที่แม่พ่อแม่ตายอยู่ในโรงเนี่ยทำบุญเอาข้าวไปพ่อแม่กินได้ไหมกินได้ที่ไหนมันตายอ่ะ ไปเคาะโลงมากินมึงอย่าไปเคาะเลยงัดออกมามันก็กินไม่ได้หรอก ถวายข้าวผ้าดิพ่อแม่เราได้กินไหมไม่ได้กินมีแต่ผ้าละกิน ยอมรับให้มันได้นะการทำบุญอุทิศให้พ่อแม่เนี่ยนะ ต้องทำตอนยังไม่ตายเนี่ยนะทำบุญกับคนธรรมาได้แบบทำบุญกับโสดาบันได้อานิสงส์มากขึ้นมาทำกับพระสกิทาก็เพิ่มขึ้นมา ทำบุญกับพระอนาคามีก็เพิ่มขึ้นมาอีกทำบุญกับพระอรหันต์นี่เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นมา
ไม่ไม่มีบอกให้ทำบุญกับคนตายใช่ไหมครับคุณตา
โอ้ยมันทำไม่ได้หรอกเนาะคนตายนั่นนะ
หลวงตาเขาบอกว่าตายแล้วไปจุติทันทีแล้วมันจะทันยังไง
ก็นั่นแหละมันทำไม่ได้งั้นพระพุทธเจ้าจะพูดถึงอนาฐานะสี่ฐานะหนึ่งเลย คือคนตายไปเนี่ยทำบุญอุทิศเนี่ยได้ฐานะเดียวคือเปรต ก็พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้ เราจะเอาไปที่อธิบายอะไรอีกอ่ะ หมายถึงอาฐานะสี่คือตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์ไปเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นอย่างอื่นเนี่ยฮะมันจะได้รับไงเพราะมันเกิดแล้ว ใครจะเป็นคนมารับล่ะ มีฐานะเดียวที่รับบุญอุทิศได้ก็คือเปรต แต่คนทำนั่นแหละได้ แต่ทำบุญด้วยความหลงความโง่อย่างนั้นมันจะไปได้บุญได้ยังไง มันก็สงสัยอยู่เรื่อย